สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าอดีตกาดเสื้อแดงซัดเดือดปมหยก พวกช่างยุ เริ่มที่ลูกตัวเองไปติดคุกก่อน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายสมบัติทองย้อย ซึ่งเคยเป็นกาดของกลุ่มคนเสื้อแดงมาก่อนนะครับ สมบัติได้โพสต์ Facebook ถึงกรณีของหยกซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีมาตรา112นะครับ สมบัติบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้า คุณเห็นว่าเด็กที่เป็นนักเคลื่อนไหว ทำสิ่งเหล่านั้นแล้วคุณมองว่าเป็นเรื่องที่ดี คุณมองว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนี่ย ถ้าคุณมีลูกคุณก็ปลูกฝังให้ลูกคุณทำให้ได้สิครับ ทำแบบที่เด็กเหล่านั้นเขาทำนั่นแหละครับอย่ามายุลูกชาวบ้านเขา ให้ทำในสิ่งที่สังคมส่วนใหญ่เนี่ยเขารับไม่ได้และไม่ทำกัน เริ่ม ที่ลูกคุณก่อนเลย ไม่ใช่มาตื่นเช้ามาส่งลูกไปโรงเรียนแล้วพร่ำสอนเขาตั้งใจเรียนนะลูกอย่าเหลวไหลนะลูกกลับบ้านให้ตรงเวลานะลูกแต่งตัวให้เรียบร้อยคุณครูก็จะได้ให้เกรดดีๆพอได้เกรดดีก็จะได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ พ่อแม่จะได้ชื่นใจ เริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นที่ลูกคุณก่อนเลยนะครับถ้าจะเปลี่ยนแปลงแบบที่ยุให้ลูกคนอื่นเขาทำกันอยู่เนี่ยอยากให้ ลูกไอ้พวกที่ยุอยู่เนี่ย ติดคุกติดตารางดูบ้างเถอะครับดูสิครับแม่งจะจุดพลุฉลองกัน7 วัน 7 คืนไหมเอาสักเดือนยุจังคุกนะไม่ใช่สวนสนุก ที่ลูกๆมึงเข้าไปจะได้กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเหมือนนั่งรถไฟเหาะนะมันไม่ใช่นะครับ